ทุกคนใครเคยมากินร้านนี้บ้างร้านนี้ชื่อร้านว่าอะไรอะป้าเรียมเนื้อทอดเนื้อทอดน้ำมันมะพร้าวดุลลาติ่มซำเขาเรียกร้านนี้กันว่าอะไรชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ผมสั่งมาแล้วเนื้อทอดยังไงล่ะเนื้อทอดน้ำมันมะพร้าวจิ้มด้วยน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้เลยเนื้อไม่นุ่มไม่แข็งหอมอร่อยกำลังดีครับกับน้ำจิ้มกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆบอกเลยว่าฟินเวอร์ผมให้ทายว่าซาลาเปาลูกนี้ราคาเท่าไหร่ซาลาเปาเนื้อล้วนๆเลยตอบคือลูกละแค่ยี่สิบบาทเองซาลาเปาไก่สับผมว้าวมากลูกละสิบห้าบาทมีไข่ด้วยรสชาตินี่แม่จะอวยเลยบอกเลยว่าโคตรอร่อยอะซาลาเปาเนื้อถูกมากอยากจะรู้ว่าเอากำไรจากที่ไหนซำเกี๊ยวกุ้งเขาก็มีดูครับห้าลูกแน่นๆแบบนี้ชุดละแค่เจ็ดสิบบาทเองโคตรคุ้มค่าบอกเลยว่าเนื้อกุ้งเน้นๆครับเน้นไม่เน้นก็ดูเอาอ่ะดูเอาว่าลูกใหญ่แค่ไหนอ่ะเนี่ยลูกหนึ่งใส่ปากแทบไม่หมดอ่ะจัดไปเต็มคำ
ล่าง ทั้ง ดุ ชื่อ ข้าว เป็น จิ้ม ตัว ตัด ผม เป็น คำ ส่วนเอง เลย แล้ว คือ ติ่ม ห้าลูก โคตร
มับเข้าให้ดูดิแนะนำให้กินแค่ทีละครึ่งลูกนะเพราะว่ามันใหญ่มากท้ายด้วยของทอดเบาๆก็คือเต้าหู้ทอดคัสตาร์ดตัวผิวนอกกรุบกรอบตัวข้างในเป็นคัสตาร์ดแบบนี้เลยจิ้มถั่วของร้านนี้จะออกเปรี้ยวนำนะครับตอนร้านจะอยู่ซอยรามคำแหงหกสิบนะครับผ่านช้างเข้ามาจะอยู่ฝั่งซ้ายมือร้านอยู่ตรงโลตัสเลยน่าจะเป็นร้านเก่าแก่มาจากรีวิวหาร้านอย่าลืมบอกเจ้าของร้านนะครับ
ปิด ครับ น้ำ นี้ ครับ ครับ ตาม